สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PickoutOKC นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Happy คนเลี้ยงหมูอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาบอกวิธีการรับขั้นสุดยอดเลยว่าจะทำยังไงให้ถ้วยของเราเนี่ยขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง ซึ่งเป็นคำถามที่เพื่อนๆได้ถามกันมาเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช่นพี่เอ้ยทำยังไงให้คะแนนมันขึ้นเยอะๆเนี่ยไม่ไหวแล้วนะคะแนนน้อยมากเลยจะทำยังไงดี เพราะฉะนั้นแล้วเราไปดูกันเลย และอย่าลืมฝากติดตามฝากกดไลค์ Channel PickoutOKC ด้วยล่ะ ไปดูกันเลย โอเค ทีนี้มาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าครับ เรื่องของการทำยังไงให้ถ้วยของเราเนี่ยครับหรือว่าคะแนนของเราเนี่ยขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ให้เรามาดูที่ตัว ranking ก่อนเนาะ ranking ตอนนี้อันดับขึ้นไปถึง สองพันสามร้อยสี่ สี่คะแนนแล้วนะครับ ณ วัน ณ วันนี้นะครับ วันที่ห้าเนาะ เอ่อ คะแนนอาจจะขึ้นไปอีกหลังจากวันที่คลิปนี้ เอ่อ มีคนมาดูนะครับ ละ เอ่อ ตัวคะแนนอาจจะขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งวิธีการที่จะได้คะแนนมาสำหรับตัวเกมนะครับ ก็จะมีด้วยกัน สี่ วิธีนะครับ โดยวิธีแรกก็คือเมื่อเลเวลของเราอัพ ซึ่งเลเวลของเราอัพคืออะไรก็คือตัวเลเวลที่อยู่ตรง ข้างๆรูปโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ก็คือจะบอกว่าเป็นเลเวลตัวของเรานะครับ ซึ่งเลเวลตัวนี้ก็จะใช้ในการอัปเกรดตัวคอกของเราหรือแม้กระทั่งโรงงานแปรรูปของเรานั่นเองเราใช้เลเวลตัวนี้ ซึ่ง ถ้าเกิดเลเวลตัวนี้อัพนะครับ มันก็จะบวกคะแนน ตัวถ้วยไปให้กับเราด้วย ซึ่งเอ่ออันนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดใครทำตัวเลเวลได้สูงก็มีโอกาสที่จะได้คะแนนมากกว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือการใช้ไอเทมในบ้านเพื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมเอ่อวางยาพิษนะครับ หรือว่าจะเป็นไอเทมตัว เอ่อเร่งพลังหมูนะครับ ในการผสมพันธุ์หมูตัวผู้นะครับ เราสามารถไปเร่งให้กับเพื่อนได้นะครับ โดยใช้น้ำยาที่เป็นสีม่วงแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถเร่งเอ่อน้ำยาให้กับเพื่อนได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถใช้น้ำยาเร่งโตหรือว่าน้ำยาเร่งคลอดได้ครับ ใช้ได้แค่ยาเพิ่มพลังหมูระดับสูงเท่านั้นนะครับ ที่ใช้ไว้สำหรับเร่งหมูตัวผู้ให้พร้อมสืบพันธุ์เนาะ ก็จะใช้แค่ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งคะแนนที่ได้หลังจากใช้ก็คือจะเป็นบวกหนึ่งคะแนนนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับ ไม่จำกัดแต่ว่าสิ่งที่จำกัดก็คือไอเทมนะครับ ซึ่งไอเทมตัวนี้ก็จะ มีราคาประมาณ สามสิบ เพชรนะครับ ก็คือณตอนนี้อยู่ที่ราคา สามสิบ เพชรนะครับ โอเค ส่วนข้อที่สามก็คือจะเป็นเรื่องที่เราได้คะแนนกันอยู่แล้ว จากการที่เราผสมพันธุ์น้องหมูกับเพื่อนนะครับ โดยที่ไม่ว่าเราจะจะเอาน้องหมูของเราไปผสมกับฟาร์มของเพื่อน หรือว่าเพื่อนมาผสมกับฟาร์มของเรานะครับ อันนี้ก็คือจะได้คะแนนเหมือนกันนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเอาน้องหมูตัวเมียในฟาร์มของเรานะครับ ไปผสมกับฟาร์มเพื่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะได้คะแนนบวกหนึ่งเรื่อยๆเลยนะครับ ก็คือตามรอบที่เราผสมพันธุ์นะครับ ถ้าเกิดเรายิ่งผสมพันธุ์มากเนี่ย เราก็ยิ่งบวกคะแนนเยอะนะครับ อันนี้ก็ถือว่าคนที่ทำรอบผสมพันธุ์เนี่ยครับ จะได้เปรียบที่สุดเลยนะครับ คือเอาง่ายๆ คือยิ่งผสมพันธุ์เยอะยิ่งได้คะแนนเยอะนั่นเอง แล้วก็อย่างที่สี่นะครับเป็นเรื่องที่อาจจะใช้วิธีนี้มากที่สุดเลยนั่นคือการขโมยหมูนะครับและการขโมยหมูนั้นต้องสำเร็จด้วยนะครับโดยวิธีนี้จะจากที่การทดลองมานะครับก็คือจะใช้ได้เรื่อยๆเลยคือถ้าเกิดเราเลี้ยงหมูไว้เนี่ยเราก็สามารถขโมยขโมยแล้วก็ได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้ทั้งในส่วนของคะแนนด้วยนะครับ สำหรับหลายๆคนยังไม่รู้นะครับก็คือเราอาจจะขโมยหมูเพื่อนนะครับแล้วถ้าเกิดเราขโมยไม่สำเร็จเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราขโมยสำเร็จก็คือจะบวกหนึ่งคะแนนต่อหนึ่งตัวนะครับขโมยได้สิบตัวก็สิบคะแนนนะครับสำหรับการขโมยหมูนะครับถือว่าเป็นช่องทางในการหาถ้วยได้เลยนะครับหรือว่าการหาคะแนนของเรานั่นเองนะครับก็เป็นสี่วิธีหลักนะครับที่ใช้ในการหาคะแนนถ้วยนะครับหรือว่าใครมีวิธีอื่นที่ดีกว่านะครับในการหาคะแนนถ้วยนะครับที่ดีกว่านี้นะครับก็ลองสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการแนวทางในการเพิ่มคะแนนถ้วยนะครับว่าทำยังไงให้เราสามารถเพิ่มตัวถ้วยรางวัลหรือว่าตัวคะแนนเนี่ยไปให้ได้รวดเร็วนะครับก็จะมีทั้งหมดสี่วิธีหลักนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะมีมาบอกกันเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ Channel PickoutOKC ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับสำหรับแจ้งข่าวสารเผื่อมีกิจกรรมที่เราจะสามารถ เอ่อเข้ามาร่วมพูดคุยหรือว่าจะเป็นกิจกรรมที่เราจะให้น้องหมูได้ได้มาขโมยน้องหมูเล่นกันในฟาร์มของผมนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะมีแจ้งข่าวสารประกาศบอกกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ